ว้าว nice <laughs> นอนสบายแน่คืนนี้ จุดชมวิวจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งที่
400 ล้านปี
โอ้โห
แต่ก่อนพื้นที่เหล่านี้ของอุทยานไม่ใช่พื้นที่เป็นอุทยานนะ
เริ่มถามจำนวนชั้นละ ฮัลโหลฝนตกลงมาอากาศเย็นมาก สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ NadchadaTravel ค่ะ ตอนนี้นะคะไมค์ก็อยู่ที่ลาสเวกัสแล้วนะคะไมค์เพิ่งบินมาจากนิวยอร์กเมื่อคืนนี้เองนะคะ และตอนนี้ค่ะไมค์กำลังจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ Grand Canyon ด้วยกันค่ะ ไปเที่ยวด้วยกันเลยค่ะไป ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่บ้านคุณพอลล่านะคะ หลังจากรับประทานอาหารกันเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเดินทางไปเที่ยวที่ Grand Canyon กันค่ะ ที่ลาสเวกัสเราพักกันที่บ้านคุณพอลล่าค่ะ ซึ่งน่าอยู่และสะดวกสบายมากๆ และตลอดทริปนี้นะคะ เราก็ไปกับทัวร์ของคุณพอลล่านั่นเองค่ะ
ถึงฝั่งอีส
ค่ะ
ยาวไปซึ่งเมื่อก่อนนี้ก็คงเป็นทางแบบเที่ยวเดินอะไรต่อมาก็มีรถบรรทุกเพราะฉะนั้นเส้นนี้ก็จะเป็นเส้นประวัติศาสตร์นะคะแต่จะเขาก็ตัดเส้นใหม่เป็นทางเลี่ยงไปรถบรรทุกจะไปวิ่งเส้นนั้น
ค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Kingman นะคะ เป็นเส้นทางของ Route 66 ค่ะ นี้มาแวะปั๊มน้ำมันค่ะ ตรงนี้มันเหมือนเป็นเส้นทางอยู่เข้าสู่ Arizona แล้วนะคะ เป็นแบบคล้ายๆเมืองคาวบอยนะคะ เป็นแหล่งที่อยู่ของทางที่เราจะไปคือเป็นนาวาโฮนะคะ ก็คือเป็นพวกชนเผ่าอินเดียแดงชนดั้งเดิมนะคะ ของอเมริกาค่ะที่อาศัยอยู่กันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Route 66 เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายรูปกัน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ Route 66 แล้วค่ะ ตรงนี้นะคะอยู่ที่เมือง Kingman ค่ะ ซึ่งเป็นเมืองคาวบอยนะคะ ถนนสาย 66 ที่มีชื่อเสียงของประเทศอเมริกา แล้วก็มีชื่อเสียงระดับโลกเลยค่ะทำท่าเปิดประตู
ผมนั่งอุ้ยนั่ง
ว้าว nice
โอ้
ว้าว Route 66 คือถนนสายประวัติศาสตร์ชื่อดังของอเมริกา ตำนาน road trip สุดคลาสสิก ซึ่งในอดีตเคยเป็นเส้นทางหลวงสายหลักของประเทศ ถนนสายเก่าเส้นนี้เปรียบดั่งอุโมงค์กาลเวลาที่ย้อนพาเราสู่อเมริกายุคเก่า โดยตลอดเส้นทางจะมีบรรยากาศแบบอเมริกันย้อนยุค ไม่ว่าจะเป็นปั๊มน้ำมันเก่า รถยนต์และมอเตอร์ไซค์วินเทจ คาเฟ่โบราณ ถังกดโซดา โมเทล และร้านอาหารสไตล์คาวบอย ที่ตั้งอยู่ท่ามกลางทะเลทรายอันเวิ้งว้างกว้างใหญ่
โอ้โห นี่คือเด็กแว้น
เมือง Seligman เป็นเมืองประวัติศาสตร์ชื่อดังของ Route 66 ซึ่งที่นี่นะคะจะมีรถคลาสสิกโบราณที่การ์ตูนเรื่อง Cars ของวอลต์ดิสนีย์นำไปเป็นหนึ่งในต้นแบบของฉากในเรื่องด้วยค่ะ และที่นี่นะคะก็ยังเป็นเมืองต้นกำเนิดของถนนเส้น Route 66 อีกด้วยค่ะ เราก็อยู่กันที่ William City ค่ะ ซึ่งเป็นเมืองต้นทางของ Grand Canyon นะคะ ซึ่งเราก็เดินทางจากลาสเวกัสนะคะ โดยใช้เส้นทาง Route 66 ซึ่งเป็นถนนสายเก่ามุ่งตรงมาสู่ William City นะคะ และหลังจากนั้นพรุ่งนี้เช้าเราจะเดินทางต่อจาก William City ไปที่ Grand Canyon South Rim นะคะ โดยใช้เวลาเดินทางจากที่ William City นะประมาณ 1 ชั่วโมงครึ่งเท่านั้นค่ะ คืนนี้เราก็จะนอนกันที่นี่ค่ะ William City ซึ่งเมืองนี้นะคะก็เป็นเมืองเล็กๆ น่ารักมากๆเลยนะคะ และในตัวเมืองที่เรามาเดินเล่นกันนะคะ ก็จะมีร้านอาหารแล้วก็บาร์เล็กๆ อยู่สองข้างทาง น่ารักมากๆเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่คือโรงแรมที่เราพักนะคะที่ William City ค่ะ Rodeway Inn Suite The Downtowner Motel ด้านหน้าโรงแรมนะคะ ก็อยู่เส้น Route 66 เนาะส่วนนี้ก็จะพามาที่ห้องที่เราพักนะคะ ห้องพักของเราก็คือ 116 นั่นเอง นี่คุณแม่อยู่ในห้องแล้วนะคะ แล้วก็ใส่เข้าไป อุ๊ใส่ผิดด้านนี่ครับ นี่ เข้ามานะคะ รีวิวภายในห้องค่ะ ห้องกว้างมาก ก็มี เป็นตู้เย็นค่ะฮีเตอร์นะคะ คุณพอลล่าเตรียมน้ำไว้ให้แบบเยอะมาก ห้องกว้างมากๆเลยค่ะสองเตียงใหญ่เลยอะนอนสบายแน่คืนนี้ มีโต๊ะทำงานนะคะ ใครมาเที่ยวนะคะ แวะพักที่ William City ก็แนะนำโรงแรมนี้เลย Good morning ค่ะทุกคนเช้านี้เรายังอยู่กันที่ Williams ซิตี้นะคะ เมืองเล็กๆที่น่ารักมากๆเลย เพื่อนๆเห็นด้านบนนู้นไหมยังมี snow ตกอยู่เลย อากาศวันนี้ก็หนาวมากๆเลยนะคะดูค่ะ ควันออกปากแบบนี้เลยค่ะ เดี๋ยวหลังจากรับประทานอาหารเช้าที่โรงแรมแล้วนะคะ เราก็จะมุ่งตรงไปที่ Grand Canyon กันค่ะ Williams ซิตี้นะคะ ก่อนที่จะเดินทางไปลาสเวกัสนะคะ อากาศยังหนาวอยู่เลยทุกคน คุณแม่ไม่สบายด้วยทริปนี้คุณแม่ไม่สบายตั้งแต่ที่นิวยอร์กนะคะ เดี๋ยวพอกลับจากทริป Grand Canyon เข้าลาสเวกัสอาจจะต้องพาคุณแม่ไปหาหมอ urgent care ถ้ามาเที่ยวก็ต้องดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ของมายทริปนี้ค่อนข้างเที่ยวหักโหมมากๆเลย เพราะว่าไปหลายที่มากตั้งแต่จอร์เจียเลยเนาะวันนี้ก็พามาชมเมืองในเวลาเช้านะคะ ซึ่งจริงๆคุณพอลล่าบอกว่าถ้าเป็นช่วงซัมเมอร์หรือสปริงเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวเยอะมาก คือจะคึกคักมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ ก็เป็นลักษณะเมืองคาวบอยนะคะที่นี่เชื่อมต่อกับ Route 66 นะคะตอนเช้าๆบรรยากาศในเมือง Williams ก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ก็จะมีความเป็นคาวบอยผสมอยู่ในรูปแบบการก่อสร้างของเมืองเขานะคะ แต่ว่าร้านตอนเช้าเขาก็ยังปิดอยู่เนาะ เพราะว่าเมื่อคืนผับบาร์อะไรก็คึกคักค่ะ คาราโอเกะ tonight
นี่ไงคาราโอเกะ
อ๋อ
ดูสิเมื่อกี้ไม่ได้เข้าไปร้อง
แต่ละแม่พลาดได้ไงตายแล้วมีคาราโอเกะด้วย แม่พลาดได้ไงเนี่ย Turquoise ที่นี่เขาก็จะดังนะพวกเกี่ยวกับงานหินงานอะไรของพวกเผ่าอินเดียนแดงแบบนี้นะที่นี่นะคะเขาเรียกอย่างหนึ่งว่านาวาโฮจริงๆแล้วสะกดว่านาวาโจนะคะแต่เสียงโจเนี่ยเขาจะออกเสียงเป็นเสียง H เสียงฮอนะคะเป็นนาวาโฮอันนี้ magnet นี้น่ารักดีแม่ แต่มันคือดอกไม้เดี๋ยวมาดูแก้วกันถ้าเอาไปฝากเราเขาจะได้ใช้ประโยชน์ไหมหรือของฝากก็คือของฝาก ตอนนี้เราก็มาถึงที่ Grand Canyon กันแล้วนะคะทุกคนโอ้วันนี้อากาศหนาวมาก หนาวสุดๆ สวยมากเลยค่ะ อันนี้จะเป็นเรากำลังจะเดินไปขึ้น shuttle bus นะคะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ Hopi Point แล้วนะคะวันนี้อากาศหนาวมาก ลมเย็นสุดๆชมวิวที่มีความยาวค่ะ เราก็จะเดินเลาะริมหน้าผาไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ ใหญ่โตมาก
นี่คือสิ่งมหัศจรรย์ของโลกเลยนะคะ
ใช่ไม่น่าเชื่อเนาะว่าเขาจะมาเป็นแบบเกิดจากน้ำเซาะ
เกิดจากทั้งน้ำซ้อเกิดจากเปลือกโลกขยับ แล้วก็เกิดจากหลายอย่าง
ค่ะ
อุณหภูมิหิมะละลายใช้เวลาประมาณ
ค่ะ
400 ล้านปี
โอ้โฮ
แต่ละสีของเลเวลเนี่ยจะมีอายุของมัน
ค่ะ
ประมาณ100 ล้านปี 300 ล้านปี 10 ล้านปี
แล้วมีคนเขาไป trekking ข้างล่างไหม
มีค่ะ
ที่ว่ามีม้าอะไรตรงนี้หรือเปล่า
ไม่ค่ะ ด้านนู้นมา แต่ด้านนี้จะมีคายักอะไรมีอะไรนะ
อืม
อะไรนะล่องแก่งอ่ะ
ไหนอ๋อแต่น้ำมันแห้ง
ไม่แห้งนะคะ มันเยอะมาก แต่ว่าข้างล่างมันลึกนะเนี่ย
อ๋อ
มันดีมันเลยดูเล็ก แต่จริงๆ ข้างล่างลงไปใหญ่มากนะ
ค่ะ ค่ะแต่ว่ามันไม่ใช่น้ำใช่ไหมที่เราเห็น
ไม่ อันนี้ไม่ใช่น้ำค่ะ อันนี้เป็นร่องน้ำที่น้ำไปเป็นจบนู่นแม่น้ำอยู่นู่นสีแดงๆนู่น
อ๋อโคโลราโดที่ว่ามันหิมะละลายเลยเป็นสีนั้นอ๋อตรงนั้นเป็นโคโลราโดนะทุกคน
ใช่นู่นค่ะ เรามาเดิน
สุดยอดอลังการยิ่งใหญ่สมกับเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกมากเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาชมอีกจุดหนึ่งนะคะ Mojave Point นะคะแม่อย่าไปใกล้นะอย่าไปนั่งตรงนี้นั่งกลางแดดนั่ง จุดชมวิวอีกหนึ่งจุดของ Grand Canyon นั่นเองค่ะสวยมาก
ทำไมได้สวยงามมากขนาดนี้
อลังการยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะ
อลังการ ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ สุดยอด
สุด สุดยอด แวะทานอาหารบนรถนะคะข้าวผัดปูค่ะน่ากินมาก อร่อยมากข้าวผัดปูฝีมือคุณพอลล่านะคะ
อร่อยมาก โอ้ นี่ไม่คูเหรอคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่จุด Mather Point นะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งจุดหลักที่
ทัวร์ชอบมาลง
ทัวร์ชอบมาลงค่ะ คนเยอะมาก โอ้ว้าว เดี๋ยวเราจะลงไปยังจุดถ่ายรูปตรงด้านล่างกันนะคะโอ้อันนี้สวยมาก Mather Point
อ๋อ
คือที่สุดเลย โอ้ยอันนี้สวยมาก
สวยมากเลย
คือจุดนี้คืออลังค่ะ อลังมากทุกคน โอ้สวยมากทุกคน
โอ้โห นี่อ่ะสวย
โอ้โหยังมี snow อยู่เลยอ่ะ
สโนว์
snow ฝั่งนี้นะคะ ค่อยๆเดินนะแม่หินมันไม่เท่ากัน เดี๋ยวเราจะมาถ่ายรูปกันที่จุดนี้นะคะ ที่ Mather Point ค่ะ สวยอลังการมากทุกคน ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่จุด Mather Point ค่ะ ซึ่งเป็นจุดชมวิวจุดใหญ่อีกจุดหนึ่งที่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะต้องมาเที่ยวที่นี่กันนะคะ ถือเป็นไฮไลท์เลยค่ะโหสวยมาก สวยมาก ต่อมาที่เรา มาชมวิวกันนะคะเรียกว่า Desert View Point นั่นเองค่ะ จุดนี้นะคะก็จะ สูงกว่าจุดเดิมที่เรามานะคะ ตรงนี้จะเป็น tower นะคะ ก็คือ ปีนน่าจะปีนขึ้นไปเพื่อชมวิว ว้าวโชคดีจัง
เขาให้เปิดขึ้นไปข้างบนของ tower
ค่ะ
โอ้ย
ปกติเขาปิด
อ๋อเหรอคะ
โอ้ยเดี๋ยวได้ขึ้นไป
แม่ขึ้นไปไม่ไหวแม่อยากขึ้นนะ
แม่ไหว
แม่ขึ้นไหวแม่ขึ้นไหว
แล้วต้องพูดคำว่าอยากขึ้นนะแม่
อยากขึ้นแล้วตัดคำว่ายาว
แม่อยากขึ้นนะแม่อยาก
เหมือนเด็กไงถ้ามีคำว่าอย่าคือต้องไป
ด้านนี้
อุ้ยสวยมาก
สวยมากเลย
ตอนพระอาทิตย์ตกดินเนี่ย จะเป็นแสงสีทองเลยกระทบ
สะท้อนอ๋อ
หน้าผาอันนี้
โอ้โหสวยมาก
อันนั้นคือฝั่ง North Rim หิมะเต็มอยู่
ใช่
ก็มีคนเดินนะ
แต่ใช้เวลาหลายอ่ะแล้วเขาไปนอนกันยังไงคะกลางแคมป์
มี campground อยู่ข้างล่าง
อ๋อ
มี campground ของ Indian Reservation อยู่ข้างล่าง
ข้างตรงนี้เป็นเหมือนหมู่บ้านเหรอคะ
ไม่ค่ะ
ข้างล่างข้างล่าง
อ๋อข้างล่างค่ะข้าง
อ๋อ
ล่างรอบในแคน ยอนเลย
ค่ะ โอ้มาถึงแล้ว
ซ้ายเขาให้ขึ้นแล้ว
โอ้ยโชคดีมาก
แต่ก่อนพื้นที่เหล่านี้ของอุทยานไม่ใช่พื้นที่เป็นอุทยานนะคะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล เป็นพื้นที่ตามหน้าผาจะมีบ้านเก่าๆที่สร้างอยู่เมื่อก่อน
อินเดียแดง
ใช่แต่เดี๋ยวนี้เขาก็เป็นยกให้เป็นอุทยานแห่งชาติ
แล้วก็จ่ายให้ภาษีเขาอย่างนี้ใช่ไหมคะ
National Park
เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันนะคะ บน tower ค่ะที่ Desert View Point ค่ะ ซึ่งเราโชคดีมากเลยนะคะ ตอนที่เรามาเนี่ยวันนี้นะคะเขาเปิดให้ขึ้นไปชมพอดี ซึ่งก่อนหน้านี้นะคะเขาปิดปรับปรุงซ่อม tower นี้มาเป็นเวลานานเลยนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ที่เรามาเที่ยวกันเขาก็เปิดให้ขึ้นไปชมค่ะ แต่ว่าเขาจะให้ขึ้นไปชมกันทีละชุดนะคะ ตอนนี้เราก็รอเวลาเพื่อที่จะ ขึ้นไปชมด้านบนของ tower กันนะคะ ก็จะเห็น Grand Canyon แบบพาโนรามาแบบ top view สุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมด้วยกันค่ะ กำลังเดินขึ้นไปชม Desert Point View นะคะ วิว 500 ล้าน เย้ ว้าว ใช่ ว้าว โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ สวยมาก เดี๋ยวข้างบนยิ่งสูง
โอ้ยสวยสวย
ใช่
สวยมากค่ะ
สวยสวย ค่ะอันนี้เราขึ้นชั้นสูงขึ้นนะคะจะเป็นแบบ เป็นภาพวาดของชนเผ่านาวาโฮอินเดียแดงนะคะ
โอ้โห
คุณแม่เริ่มถามจำนวนชั้นละ มีภาพวาดแบบของชนเผ่าอินเดียแดงนะคะ เก่าแก่สวยงามครับ คุ้มค่าแก่การมาเยือนสุดๆ
น้องนายไปค่ะ
ไปค่ะ
น้องนายพาไปดูไม่ใช่ธรรมดาแล้วก็โชคดีมากๆเลย
โชคดีมากใช่ Tower เปิดต้อนรับเรา อันนี้คือวิวไฟละ
ทุกอย่างจัดสรรมาแล้วค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ Thank you จักรวาล จักรวาลสวยมากครับ สวยมาก อันนี้เราขึ้นมาที่ top view ของ Desert Tower แล้วนะคะ สวยงามมากค่ะ โอ้โห ยิ่งใหญ่อลังการสุดๆ เรามาแวะทานอาหารกันที่เมืองคาเมรอนนะคะ หลังจากลงจาก Grand Canyon ค่ะ อ๋อ ร้านอาหารอยู่ใน gift shop เหรอคะ
ใช่
โอเคเลิศ
เดี๋ยวเข้าไปข้างในนั่นค่ะ
ค่ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราเพิ่งมาเดินดูของ
ค่ะ ร้านอาหารก็จะอยู่ใน gift shop นะคะ
หนูไม่รองเท้าด้วยเหรอ
ใน restaurant
ทางนี้ค่ะ ร้านอาหารอยู่ทางนี้ค่ะ
อ๋อ <laughs> เหมือนมีแรงดึงดูด
Hi. Is that on the Hi?
ฮัลโหล น่ารัก ร้านอาหารเขาก็จะอยู่ภายใน Souvenir Shop นะคะทุกคน ซึ่งเป็นร้านขายของพื้นเมืองที่ระลึกที่ใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน และตอนนี้นะคะทุกคนเราก็ได้เดินทางมาถึงเมืองเพจเรียบร้อยแล้วค่ะ และคืนนี้นะคะเราจะนอนกันที่เมืองนี้ค่ะ ซึ่งที่พักที่เราเลือกพักกันในคืนนี้นะคะ ก็เป็นที่พักที่จองผ่าน Airbnb นั่นเองค่ะ ซึ่งที่พักนะคะน่าพักมากๆเลยค่ะ แล้วก็เป็นบ้านหลังใหญ่ที่มีหลายห้องนะคะ เดี๋ยวมาจะรีวิวให้ทุกคนดูนะคะว่าที่พักที่นี่น่ารักน่าอยู่ขนาดไหน Good morning ค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Antelope นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปเที่ยวข้างในกันนะคะ เป็นส่วนของ Lower Antelope ค่ะ แต่น่าเสียดายนะคะว่าที่นี่เขาไม่ให้ถ่ายวิดีโอแล้วก็ไม่ให้เอาอะไรเข้าไปเลยนอกจากมือถือค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ เดี๋ยวมายจะมีรูปสวยๆมาฝากทุกคนนะคะ เดี๋ยวไปกันค่ะ Lower Antelope คือหุบเขาใต้ดินที่มีความงดงามมหัศจรรย์ เกิดจากการกัดเซาะหินทรายแดงของกระแสลมและน้ำ จนกลายเป็นร่องริ้วโค้งสวยงาม ภาพถ่ายแพนทอนซึ่งเป็นภาพที่แพงที่สุดในโลกมีมูลค่ามากกว่า 200 ล้านบาท ได้ถ่ายจากสถานที่แห่งนี้ค่ะ แต่น่าเสียดายที่เจ้าของพื้นที่ที่นี่คือชนเผ่าพื้นเมืองนาวาโฮไม่อนุญาตให้นักท่องเที่ยวบันทึกวิดีโอ ภายใต้หุบเขามหัศจรรย์แห่งนี้ เราจึงเก็บภาพสวยๆมาฝากทุกคนแทนค่ะ ซึ่งต้องบอกว่าภายในหุบเขางดงามมากๆ ถือเป็นแหล่งท่องเที่ยว unseen ที่ควรค่าแก่การมาเที่ยวชมเป็นอย่างยิ่งค่ะ
โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ Horseshoe Bend นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะก็จะเป็นจุดที่แม่น้ำโคโลราโดนะคะไหลมาจาก Rocky Mountain ค่ะ แล้วก็ผ่านในส่วนของภูเขาหินตรงบริเวณนี้นะคะทำให้มีรูปลักษณะมองไปแล้วเหมือนเกือกม้านั่นเองค่ะ และวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ ไกด์กิตติมศักดิ์ของเรานะคะ
สวัสดีค่ะ
คุณพอลล่าค่ะ
สวัสดีค่ะ
จะเป็นคนพาเราขึ้นไปชมนะคะ
ค่ะคือ Horseshoe Bend ในรูปทีนี้เราจะไปดูของจริงค่ะ
อ๋อ โอเคค่ะ ไปกัน
ตามมาค่ะ เดินประมาณครึ่งไมล์นะคะ
หินเยอะนะคะ ครึ่งไมล์อ๋อ
ถ้ามีกำลังเยอะก็ประมาณชั่วโมงหนึ่งไปกลับ
ไปกลับก็ไม่เท่าไหร่รวมถ่ายรูปด้วย
ถ้าเร็วกว่านั้นก็ได้ เหมือนเราออกกำลังกายนะ
รวมถ่ายรูปด้วย1 ชั่วโมง คือในรูปถ่ายออกมาเหมือนแม่น้ำมันใสมานิดเดียวเพราะมันสูงใช่ไหมคะ
ใช่
อันนี้เราเดินขึ้นเขาเหรอเนี่ยมองดูแล้วแบบ
นี่เมื่อ ลงค่ะตอนนี้เราลงแต่ตอนกลับมาเราจะขึ้นเนิน
อ๋อ อ๋อ โอเคค่ะ
เมื่อก่อนตั้งแต่เนินเขาตรงนู้นเห็นแนวนู้นนะคะแนวเดินขึ้นไปตรงนู้น
อ๋อค่ะ
ขึ้นเนิน แต่ตอนนี้ก็เข้ามาทำกันด้านล่างแล้ว
ค่ะ ค่ะ มาเที่ยวกันเยอะวันนี้วันอาทิตย์เนาะ
เย้ทัน
ได้มานิดนึง
เราข้ามมาฝั่ง Utah แล้วนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ Zion National Park ที่ Utah นะคะโอ้โหฝนตกลงมาอากาศเย็นมาก โอ้โห สุดยอดมากเลยค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะไมค์ก็ต้องขอลาเพื่อนๆไปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ vlog นี้ของไมค์ไมค์ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อรับทุกการแจ้งเตือนจากไมค์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ vlog หน้าค่ะไมค์จะพาทุกคนไปตะลุยลาสเวกัส Sin City เมืองแห่งแสงสีด้วยกันค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย